เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ เสพยาบ้าออกมานี่
ไม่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  ไม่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 ผม
เสพยาอยู่นี่เสพยาอยู่เสพยา
ไม่เสพ ผมดูแต่นมดมแต่ชาคุณรู้ไหม
อยู่นั่นอะไร
นี่ นมของผมผมกินเป็นแกลลอนน่ะผมดมอย่างเดียวนะผมไม่กิน กลิ่นนี้มันช่างคาวเหลือเกิน <laughs> ตุ้ย ผมกินแต่นมดมแต่ชาอย่างเดียวคุณก็รู้ใช่ไหมล่ะ ผมไม่ยุ่งอยู่แล้วกับ ยาเจืออะไรอย่างนี้ผม ไม่ยุ่งนะอุปกรณ์ผมก็ไม่ทำเข้าใจไหมโอ้โห ดู เห็นนมผมบ้างไหมเนี่ยผมกินมากี่วันกี่ปี ผมก็กุ้งเหมือนเดิม
เราต้องมาหวังพึ่งโชคลาภเข้ามาเว็บไททันสโตร์และสมัครสมาชิกก่อนอื่นก็เติมเงินเข้าไปที่อั่งเปานะครับกดเข้าไปที่เติมอั่งเปามีเติมซองเท่านั้นนะฮะช่วงนี้ก็มีบอกวิธีการเติมทั้งหมดอยู่ในนี้อย่างละเอียดก็เข้าไปดูกันนะจ๊ะเลื่อนลงมาข้างล่างนี่ครับซองอั่งเปาครับผมเราก็ใส่ไปที่300 บาทที่เรามีอยู่ในกระเป๋าครับบอกจำนวน1คนนะจะได้แบ่งแค่1คนเพื่อไปเติมในเว็บนะอาจารย์นี่ฮะอั่งเปา300 บาทแล้วแค่คัดลอกลิงก์ตรงนี้ไปแล้วก็ไปเพิ่มนะครับใช้อยู่55เครดิตในการสุ่มนะครับโอ้โห จัดไปเลย300 บาทของเราเนี่ย100มาแล้วว่า100มาแล้วว่า ไปต่อนะครับ100ว่า100ว่าเอ้ยเฮ้ยเอ้ย 1,000ว่าทุกคนอะไรกันเนี่ย300 บาทเรางอกงามเป็น 1,000 แล้ววะต่อไปก็จะเอาเงินออกในการคัดลอกลิงก์นะครับจะเป็นลิงก์ของขวัญอั่งเปานะครับแล้วก็กรอกเบอร์โทรเข้าไปฮะแล้วก็เรียบร้อย แปะเข้า wallet เรา 1,000 บาทเนี่ย ซีดอากันเลยทีเดียวลิงก์นั่น
แดกทุกกิฟไอ้เซ็ตปัง พอเนี่ย <laughs> ก็สวัสดีพี่น้องนะครับทุกท่านชาว OnePunchManTheStrongest นะครับผม วันนี้นะครับเรามาอยู่กับ ID Jinkung เหมือนเดิมนะครับนี่ฮะ ด้วยพลังของผมจะถึง10 ล้านแล้วนั่นเองซูมเห็นไหม นี่มันกำหัวกำหางเลยพลังของผมจะถึง10 ล้านแล้ว มันต้องไปให้ถึงครับผู้ชมครับวันนี้แหละครับที่พลังของเราจะมากกว่า10 ล้านให้ได้นะครับเดี๋ยวกล่าวแป๊บนึงครับ นี่เลยฮะตอนนี้พลังของผมเนี่ย 9,995,035 นะครับโอ้โห ผมได้เปลี่ยนแปลงทีมของผมหมดแล้วนะครับเอาน่านฟ้าออกแล้วก็เอา
俺のせいに刺激を与えてくれ。
บูลอสเข้ามาแทนนะครับเป็นที่แน่ๆเลยบูลอสกูจะได้เตะหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
そのために来たんだ。
แต่บูลอสผมยัดเลือดมาเยอะแต่เลือดมันก็น้อยอยู่นะครับอยู่ที่ 1.5 ล้านนะครับ
そしてさあ、聞かれなく。
มันจะได้เตะหรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมป่ะเดี๋ยวเราจะมาหาทางอัพพลังกันดีกว่านะครับส่วนตัวละครเนี่ยผมว่า
聞かれなく。そして聞かれ。
แม่งอัพสุดๆแล้วแหละครับผมมีทางเดียวที่จะอัพได้นะครับอัพได้แบบรวดเร็วด้วยนะครับน่าจะเป็นตัว ฟิกเกอร์ของเรานะครับผมเลื่อนลงไปข้างล่างเลยปั๊บ นี่นะครับผม ยังไม่มีนะครับดูข้างล่างนี่นะฮะนี่นะครับไปอัพแค่1ตัวเป็น6ดาวงั้นเหรอไม่เอาเปลืองเกินไปนะครับแล้วก็เลื่อนไปตรงช่องนี้ นี่มันอัพพี่ล้นหัวเหม่งนะครับผมอัพไปเลยครับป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 ิ้ง เราไม่สนว่ามันจะได้เปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะครับอัพไปแล้วมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานะครับแต่ว่ามันจะได้อะไรขึ้นมาตอนเราอัพเสร็จไปแล้วนี่แหละ นี่ไง นี่ไงครับผมโอ้โหได้พลังโจมตี 1,140 HP อีก 6,800 ครับผมจัดไปฮะนี่ครับ พลังขึ้น10ล้านนะแล้วนะครับผมกูพูดแรงกูเนี่ย พลังขึ้น10ล้านแล้วนะครับท่านผู้ชมเนี่ย แล้วพลังขึ้น10ล้านแล้วกูจะมาทำอะไรวะเนี่ยใช่ผมจะมาเปลี่ยนแปลงทีมอารีนานะครับเดี๋ยวมาดูอันดับกันก่อน ปั๊บโอ้โห อันดับที่100พอดีเป๊ะๆเลยนะครับเลขกำลังสวยเลย เราต้องขึ้นมามากกว่านี้ดีเราต้องแซงไอ้พวกนี้ไปแบบโคตรไวๆนะครับเราต้องหาทางแซง เราต้องหาทางแซงให้ไวที่สุดนะครับผม ดูสีหน้าผมจริงจังไหม วันนี้นะครับมี stream เหมือนเดิมทางช่อง YouTube นะครับท่านผู้ชม เป็นเวลา1 ทุ่ม ถึงไม่รู้อะ อุ๊ย นี่มีชื่อผมอันดับที่100พอดีนะครับขึ้นมาตั้งแต่ไก่ยังเป็นไข่อ่ะ มาเดี๋ยวเรามาลองพิสูจน์กันที่ลานประลองนะครับผม ลานประลองกูลงไปแล้วนี่หว่าเหี้ยเปลืองชิบหายเลย นี่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่อันดับที่54นะครับผมอู้ไม่มีใครมาตีเลยว่ะ แน่นอนผมจะลองเอาบูลอสมาใส่นะครับ เนี่ยพลัง10ล้านแล้วฮะ บูลอสความเร็วอยู่ที่4อย่างนั้นเหรอ จรวดสำเพ็งเราต้องเอาไว้ข้างหลังดี ใช่ไหมหรือเอาไว้ข้างหน้าดีวะผมจะเอาไว้ เพื่อนๆสามารถแนะนำผมได้นะครับว่าผมจะเอาบูลอสไว้ข้างหน้าหรือไว้ข้างหลังดีฮะตอนนี้ฮะ แค้นสุดจริงๆครับผมไป เดี๋ยวเรามาลองกันที่ พลังมันเยอะจังวะ โอ้โหเปลี่ยนสักคนหนึ่งอะสักคนหนึ่งมันไม่มีคลิปลงไงสักคนหนึ่งได้ไหม สักคนหนึ่งนี่ ใครดีวะเราจะไม่ดูตัวละครนะครับ แบบสดๆนะฮะไม่ดูตัวละครนะครับ ลงไปไฟเลยนะครับดู พลัง9 ล้าน 7ว่ะถ้าเรายึดได้เราอันดับ45เลยนะครับผม ลุยดิครับกลัวอะไรฮะ บัวลอสเราจะแสดงพลังที่จะไม่ได้เตะนะครับเข้าไปจะ ต่อยหน้าแป๊บ โอ้โหโกเคสึ ยึดเค เอาว่ะ ลมหายใจตดเข้ายอดหน้าครับ กลิ่นนี้ฉุยเลยทีเดียวเอาละครับตอนนี้เลือด เราลดลงว่ะไม่น่า work ว่ะที่จะเอา จรวดสำเพ็งเรามาไว้ข้างหน้าเนี่ยเอาละครับ King Engine ขยายของบิ๊กเข้าแขนของเขา ตัวนี้คือเราปั้นสุดนะครับแต่เราไม่สุดเพราะว่า มันไม่มีอาวุธ3ดาวนะครับนี่ยิงจรวดหยอดเข้าไปครับที่7 ล้าน 9โอ้โหหายแบบ นานี้ แค่ต่อยธรรมดาก็แรงแล้วอะอะไรกันเนี่ยเอาดิครับผมจรวด สำเพ็งแองเจิลฝั่งตรงข้ามศัตรูไม่รู้กี่ดาวเท่าไหร่ไม่รู้ไม่ได้ส่องครับโคตรเบาครับพี่น้อง อะไรกันเนี่ยพี่ทำอะไรสะกิดน้องไก่ผมอะเบาอะไรตายไป2อะ โอ้โหเจาะดอกยางคืนเข้าไปครับ สั่งโจมตีเข้ามา นี่หลังเท้าเอ้า โคตรแรงเย็ดเค เอาเนี่ยต่อยธรรมดาเข้ามาครับหูบูลอสเราเลือดยังไม่กระดิกนะครับเมื่อมีตัวละครเด้งเลือดบูลอสจะเด้งเลือดมาด้วยครับผมโอ้โหแน่นอนว่าเลือดนี่แบบเด้งจนเต็มอ่ะ เอาเลยครับผมนี่ขยายของบิ๊กเข้าไปอีกหนึ่งรอบ โดดเตะธรรมดาเข้ามาครับ นี่ต่อยหน้าธรรมดาเอาดิ ยิงตะกัวยอดหนึ่งนัดอุ้ยจรวดสำเพ็ง เอิงจืนอันนี้สำเพ็งยิ่งกว่าผมอีกวะเนี่ยโอ้โห4 ล้าน เบาเกินน้อง น้องเบาเกินสะกิดไก่ไม่ได้เลยสะกิดไข่พี่แทนแล้วกันนะ <laughs> เอาเลยครับไม่ค่อยระคายเคืองอ่ะ ดูดิโอ้โหเจาะดอกยางมาแบบ ไม่กระดิกอ่ะโอ้เอาดิครับผมเอาดิครับ จังหวะนี้ครับหลังเท้ากาโลมาอีกหนึ่งทีแป๊บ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 เปี้ยงเขาให้โอ้ นิดๆหน่อยๆไม่ระคายเคืองขี้ฟันพี่เลยเอาดิครับขยายของบิ๊กไปอีกหนึ่งรอบครับ ดวงก็ไม่เหลือฮะดวงมันจิ๋วแต่มันแข็งไงจรวดสำเพ็งมาครับผมยิงหยอดไปอีกหนึ่งทีเด็ดกี้ เอาดิครับต่อยธรรมดาเข้าไป แค่ต่อยธรรมดาครับยังไม่ได้เตะเลยครับโอ้โห นี่มันโคตรสุด ยังไม่ได้เตะเลย โหตอนนี้ผมขึ้นอันดับมาแล้วว่ะเป็นอันดับ45นะครับ พลังโคตรสวยเลย ไปต่อนะครับสักอีกหนึ่งรอบนะครับคลิปมันสั้นเกินอ่ะผมว่า นี่เลย9,900,000ว่ะ เฮ้ยถ้าผมตีได้ผมขึ้นระดับ40เลยนะ20เพชรโอ้โหเพชรกูลอยหล่อก็ไปดิครับไม่ต้องดูฮะ ทีมเขาเป็นยังไงไม่รู้เราหวดอย่างเดียวครับผมโอ้โหโอ้โกเคสึทีมเกียนๆแบบนี้พี่ชอบโอ้โหสั่งเพลงมาว่ะ โอ้โหโอ้4,800,000เบาๆน้อง โอ้โหสู้ความแรงพี่ไม่ได้เลยโอ้มาดกูเคสึ4,000,000โอ้โหทำไมมันเท่ากันเลยวะเนี่ยโอ้ล้วงหลังว่ะ ฟินิกซ์อมตะส่งไปให้ เผาตูดไปครับผมเจาะดอกยางคืนเข้าไปฮะจังหวะนี้ฮะหลังเท้ากาโลครับผมปั๊บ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 เปียงเขาให้หน้าสั่นหน้าสั่นไปดิเฮ้ยหน้าสั่นไปดิแล้วก็คิงแอนจินขยายของบิ๊กโชเข้าไป มันต้องแบบนี้เลยครับ โอ้โหเจาะดอกยางมาวะเอาดิครับโอ้โหเจาะดอกยางคืนเข้าไปเอานี่ฮะจังหวะนี้จรวดสำเพ็งแอนจินยิงยอดไป8,200,000เอาดิ เอาดิ3 ดาวอ่ะคุณจะเอายังไงอ่ะถ้าผมขึ้น4 ดาวได้คุณนี่ ตายยกตี้แล้วเข้าใจป่ะไก่ขอโม้หน่อยได้ไหม นี่มันความภาคภูมิใจ <laughs> เฮ้ยไก่สู่ top เซิร์ฟบ้าไปแล้วมึงขึ้นได้ยังไงวะเฮ้ยผมพยายามอีกหน่อยผมอาจจะขึ้นได้ก็ได้สั่งเพลง ไม่ค่อยน่าสั่นเท่าไหร่อะนะโบลอสพี่ยังไม่ตายเลยอ่ะ โบลอสบอกอะไรกันเนี่ยนี่มันสะกิดอย่างนั้นเหรอ โอ้โหคิงแอนจินมาอีกหนึ่งรอบครับผม วิ่งบล็อกพลังงานเข้าไปฮะ เอาดีครับเจาะดอกยางคืนมาคิงยังไม่แตกนะครับผมเจาะเอามาอีกแล้วอ๋อเจาะอะไรนักหนาวะเอาละครับจังหวะนี้โบลอสได้เตะแน่นอนฮะสามเพลงยิงหยอดเข้าไปที่5 ล้าน ฟินิกไม่ตายครับลูกเตะราชันอุ้ยอุ้ยอุ้ยปั๊บ1 ล้านครับผมโอ้โหเบาได้พี่แต่ว่าไม่เป็นไรครับ โอ้เอาดิครับยิงหยอดเข้ามาจากปืนตำรวจสำเพ็ง เป๊ะ2 ล้านน้อง เบาเกินไปหรือเปล่าแล้วก็หมัดเพียงควายรายกระเบื้องหินในตำนานครับโบลอส <gasps> โบลอสกูแตกชัวร์เลยเฮ้ยเอ้ย ตัวแม่งเกรียนไอ้ชาติ ถ้าตัวไม่เกรียนพี่ชนะไปนานแล้วเนี่ยโอ้โหจะโคตรแผลเลย นี่เน่ยิงหยอดเข้าไปที่2.7 ล้าน เอาดิตายกันเป็นผักแล้วกระโดดสะบั้นแคทแปะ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 โอ้โหโคตรเบาเลยซอมบี้แมนกูเฮ้ยถ้าโดนต่อยสวนมาโดดดึงมาอีกรอบนึงกูตายหมดตี้แน่นอนกูแพ้ว่ะ โอ้ผมว่าผมแพ้ว่ะนั่นกระโดดมาดึง แตกอย่างเงี้ย แม่งจะชนะอยู่แล้วอ๋อหรือว่าตัว boost damage มาแม่งมาเลย <laughs> ช่างมันนะครับสองรอบก็สองรอบถือว่า ภารกิจวันนี้เราสำเร็จนะครับผมก็ พลัง10 ล้านแล้วครับ ต่อไปก็ตอนเย็นนะครับเจอกันศึกดวลฮีโร่นะครับเปลี่ยนแปลงทีมนิดนึงนะฮะผมจะเอา นี่ไปครับผมแทงทอมมาเตอร์ครับไปกลางโล่นะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่ากูไว้หน้ากูโดน stun แน่เลยวะ คิงมันก็ดีอะเฮ้ยคิงมันสุดแล้วอะเอาไงดีมั้ย ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม <laughs> จีนอสกูไม่ได้ยิงแน่เลยเฮ้ย โอ้แย่แย่ จีนอสเนี่ยถ้าแทงท็อปไปแปะ นะครับผม ไม่ใช่ดิ อันนี้ buff ปุ๊บกาโร่แปบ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  แทงท็อปไปแปะเด้งคืนปิ้งแล้วก็ปื้มหมดกันนี่กระโดดเตะพอกูไปคิดทีมใหม่แป๊บหนึ่งนะครับเจอกันเย็นนี้แล้วกันบอกเขาเดี๋ยวว่า What the fuck
Baby, show me. I want that body.